ด้าน track B ครับปู่ช่างวัฒน์ชลบุรีครับ track A ช่างเบิร์ดกำแพงเพชรครับเชียงกงกำแพงเพชร
เอาละครับมาดูที่นี่ครับ เบิร์ดเชียงกงกำแพงเพชรครับกับทางด้านของช่างวัดชลบุรี
เสียงใครหาย
โอ้ 9966 ครับ
9966 ครับ ช่างวัดครับ
9966 ก็ยังเป็น
12
ของช่างป้อมเร็วกว่านะครับ โอ้รถเบิร์ดเป็นอะไรหรือเปล่าครับ